เป็นเรื่องดีๆจากมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครับ สี่สิบ ปีปีนี้
สี่สิบปีปีนี้พอดีค่ะ ก็เลยถึงได้มาเป็นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ชื่อว่า
ครับ
Four Decades of Love Charity Concert สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับคอนเสิร์ตนี้เนี่ยใครที่ชอบเพลง musical อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องมีคำถามว่าควรไปไหมคือต้องไปเพราะรวม
เรื่องราวความรักในหลาย ๆ รูปแบบ
แล้วก็บัตรที่จะเข้ามาในงานไม่ใช่บัตรที่เข้ามาฟังเพลงแล้วอิ่มใจอย่างเดียวแต่มันเป็นบัตรที่จะกลายเป็นเงินบริจาคเข้าสู่มูลนิธิและไปช่วยน้องๆในเรื่องของโรคหัวใจนี่แหละครับ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
เด็กๆที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือมากแค่ไหน สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่รายการ Innovative Wisdom ครับสรรสาระความรู้เรื่องราวต่างๆทั้งด้านบริหารธุรกิจนะครับแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆครับโดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับวันนี้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอยู่กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกก์ ภทรธนกุลครับหัวหน้าภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาครับวันศุกร์นี้เราคุยกันโดยภาควิชาการตลาดนะครับแล้วก็เวลาดีเลยครับเก้าโมงเช้ากำลังไปทำงานเปิดวิทยุฟังรายการของเรานะครับแต่ว่าถ้าท่านรู้สึกว่าฟังไม่ทันเช้าเกินไปสายเกินไปอยากฟังย้อนหลังเรียนเชิญที่เว็บไซต์ของวิทยุจุฬาได้นะครับหรืออยากเจอหน้าเห็นหน้าค่าตากันท่านเข้าไปที่ YouTube หรือ Facebook ซี ยู Radio วันนี้เราจัดโครงการ จัดรายการของเรากันที่ บริเวณที่น่าสนใจแล้วก็มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับอยู่ที่หอกลางครับหรือหอสมุดกลางหรือสำนักวิทยาทรัพยากรนะครับของจุฬาครับชั้นเจ็ดนะครับบนชั้นเจ็ดเนี่ยมีบริเวณที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของจุฬาลงกรณราชบรรณาลัยและมหาวชิราวุธราชบรรณาลัยนะครับรวบรวมเรื่องราวที่เป็นบทพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าแล้วก็รัชกาลที่หกมาจัดเรียงไว้ครบถ้วนทั้งคอลเลกชันท่านขึ้นมาชั้นเจ็ดได้แต่ว่าเปิดหนังสือไม่ได้นะครับเนื่องจากเป็นหนังสือหายากเก่าแก่ท่านสามารถใช้ คิว อาร์ Code ทุกเล่มจะมี คิว อาร์ Code อยู่ด้านหน้าสามารถถ่าย คิว อาร์ Code แล้วอ่านได้ทุกหน้าเพื่อหาความรู้ทั้งปกิณกะทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์ทั้งในเรื่องของบันเทิงคดีรวมไปถึงเรื่องนวนิยายอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยอยู่ในพื้นที่ที่ดีก็เอาเรื่องดีๆมาฝากท่านเป็นเรื่องดีๆจากมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครับ ซึ่งทุกปีมีมีกิจกรรมมากมายนะครับในเรื่องของ Charity พาน้องๆที่มีหัวใจพิการแต่กำเนิดไปรักษา แล้วก็รักษาฟรีดูแลเขาดูแลครอบครัวเขาเด็กๆที่ ใช้ชีวิตได้ไม่ปกตินะครับบางคนเด็กๆเดินมาตัวเขียวเลยนะครับเพราะว่าหัวใจเขาไม่ปกติมันสูบฉีดเลือดไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยพอรักษาปั๊บกลายเป็นอีกคนหนึ่งแล้วเติบโตขึ้นแล้วก็กลายเป็นคนดีของสังคม นอกจากการบริจาคแล้วเนี่ยทุกๆปีก็จะมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Charity Concert นะครับคอนเสิร์ตการกุศลของมูลนิธิด้วยซึ่งปีที่แล้วเราก็ได้เรียนเชิญท่านที่เป็นผู้แสดงนำแล้วก็เป็นคนที่ร่วมจัดคอนเสิร์ตนี้มาโดยตลอดนะครับมาคุยกับเราปีนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่อีกแล้วแล้วก็มีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาอัปเดตกันในเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับก็เลยได้เรียนเชิญท่านมาอีกครั้งหนึ่งคุณสุดาพิมพ์ โพธิภักติครับสวัสดีครับพี่จ๋าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่รายการอีกครั้งครับพี่จ๋าครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับปีนี้งานของของมูลนิธิพิเศษมาก สี่สิบ
ใช่
ปีถูกต้องไหมครับ
สี่สิบ ปีที่มูลนิธิเนี่ยอยู่ภายใต้พระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอค่ะ จริงๆมูลนิธิเด็กโรคหัวใจเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี สองห้าสองสี่ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามาอยู่ under Royal Patronage เนี่ยหรือว่าภายใต้พระอุปถัมภ์เนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าสองเจ็ด ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุมูลนิธิ
ปีนี้ก็สองห้าหกเจ็ด
สี่สิบสามปีแต่ว่าอยู่ภายใต้พระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนี่ยสี่สิบ
ใช่แล้วค่ะ
ปีปีนี้
สี่สิบปีปีนี้พอดีค่ะ ก็เลยถึงได้มาเป็นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ชื่อว่า
ครับ
Four Decades of Love Charity Concert สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับก่อนที่จะคุยเรื่องคอนเสิร์ตคุยเรื่องของมูลนิธิให้พวกเราฟังสักหน่อยครับทุกครั้งที่เราได้รับเรื่องราวจากมูลนิธิเด็กโรคหัวใจเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นเป็นมูลนิธิที่พิเศษและมีความเฉพาะเพราะว่าเด็กๆที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเขาใช้ชีวิตไม่ปกติ
ได้เลยค่ะ คือส่วนใหญ่เนี่ยต้องเอ่อต้องบอกว่าเด็กที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพิการแต่กำเนิด แล้วก็จะมีbackground ว่าเอ่อครอบครัวจะไม่ค่อยพร้อม ตั้งครรภ์แบบไม่ได้plan ไว้ไม่ได้มีแผนการหรือว่าต้องเป็นโรคบางอย่างระหว่างตั้งครรภ์หรือได้ทานยาทานอาหารบางอย่างระหว่างตั้งครรภ์โดยที่ไม่รู้อะค่ะก็หรือว่าอาจจะมีกรรมพันธุ์บ้างส่วนหนึ่งแต่ว่าออกมาแล้วเขาก็จะมีปัญหารั่วบ้างสายหัวใจสูบไม่แข็งแรงบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆเราอยากจะผ่าตัดให้เขาโดยเร็วที่สุด เพราะว่าภายใน เจ็ด วัน สิบ วันเดือนหนึ่งเนี่ยบางคนถ้าเคสซีเวียมากๆเขาไม่อยู่ไม่ไหวจริงๆก็
ครับ
หัวใจเนี่ยเป็นเป็นสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายใช่ไหมคะแล้วถ้าหัวใจมันไม่แข็งแรง สูบแล้วรั่วเลือดรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ร่างกายต่างๆมันก็ดำเนินไปได้ไม่ดีพอ
ครับแต่ว่าพอพี่จ๋าพูดอย่างเงี้ยเราก็เห็นถึง complication คือความยากของโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กคนหนึ่งก็ต้องใช้สตางค์ในการรักษาค่อนข้างมากถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอทางด้านหัวใจเด็กเนี่ยมีจำนวนจำกัดมากๆในประเทศไทยเพราะว่าเส้นเลือดของเด็กเนี่ยเล็กกว่าเส้นผมอีก
โอ้
ดังนั้นเนี่ยต้องใช้ความแม่นยำสูงมากแล้วก็อย่างที่บอกว่าก็คือครอบครัวจะไม่ค่อยพร้อม
ครับ
ดังนั้นมูลนิธิเด็กโรคหัวใจเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเหลือด้านการผ่าตัดนอกเวลาราชการเพื่อให้ปีหนึ่งเนี่ยสมมติมีเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจในประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน คนเนี่ย
ครับ
ก็ได้คิวเขาก็จะเร็วขึ้น
ครับ
บวกถึงมูลนิธิเด็กโรคหัวใจเองเนี่ยก็จะมาช่วย support ใน ในส่วนที่ สามสิบ บาทเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ support
ครับ
เช่นปอดเทียม หัวใจเทียม คือเวลาเราผ่าตัดเพื่อจะเอาหัวใจออกมา เขาก็ต้องมีหัวใจเทียมไปใส่ไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ที่เราเอาหัวใจออกมาซ่อมแล้วก็ใส่กลับเข้าไปอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเองก็สนับสนุน เบื้องต้นอยู่แล้วโดยเฉพาะในเวลาราชการ
ใช่ค่ะ ในเวลาราชการ
ใช่ไหมครับ แล้วก็งานที่ไม่ complicate มากๆครับจริงๆก็ช่วยเหลือดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ว่ายังมีน้องๆอีกจำนวนหนึ่งจำนวนมากทีเดียวแหละที่บางทีเขารอคิวนานเขารอไม่ไหวสองคือเขาอาจจะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่
complicate มาก
complicate มากทาง รัฐบาลโรงพยาบาลรัฐบาลเองก็อาจจะไม่กล้ารักษา
ครับ
ก็จะมีคุณหมอที่จะ อาจจะมาช่วยเรื่องนอกเวลาราชการที่มูลนิธิดูแลอยู่เนี่ยก็มาช่วยมาช่วยดูแลเรื่องเคสที่ซีเวียมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ซึ่งพอเวลาเราไปที่มูลนิธิเนี่ยครับมูลนิธิก็จะบอกว่า ค่ารักษาต่อคนประมาณ สามหมื่นห้าพัน ครับ
ก็อยู่ที่จะมีเป็นถ้าเป็นผ่า Open Open Heart เนี่ยก็จะสูงกว่า สามหมื่นห้าพันเดี๋ยวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะขยับไปประมาณที่สี่โดยเฉลี่ยเราอยู่ประมาณ
ครับ
สี่หมื่นสองพัน
อ๋อครับ
สี่หมื่นสองพัน บาทต่อคนแล้ว เพราะว่าแต่ว่าถ้ามีเป็นเคสเล็กๆ เช่น สามารถใช้สายสวนหัวใจผ่าตัดแล้วเอาสายสวนเข้าไปช่วยได้เนี่ยก็จะถูกกว่านั้น แต่ถ้า Open Heart ก็จะแพงกว่านั้น
ครับ
ก็เลยเป็นค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ค่ะแล้วก็ทางมูลนิธิเองก็จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเวลาผู้ปกครองต้องมาดูแลน้องๆในในกรุงเทพ
ครับ
ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายต่างหากเวลาที่เขาอยู่ในกรุงเทพก็ต้องมีอาจจะเสียค่าที่อยู่ที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงยาต่างๆที่บางบางเคสเนี่ยจะต้องกินไปตลอดชีวิตก็จะช่วยเหลือด้วย
เพราะมีคนถามเยอะเวลาที่ไปที่มูลนิธิว่าเอ๊ะถ้าอยากจะช่วยสักชีวิตหนึ่งเนี่ยต้องบริจาคประมาณเท่าไหร่เป็นแสนเลยไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน
ใช่ค่ะ
ครับขึ้นไปอีกนิดนึงซึ่ง สี่หมื่นสองพัน บาทกับชีวิตของเขาในอีกหลายสิบปี
ใช่ถ้าลองสมมติว่าพอคลอดมาปุ๊บภายในหนึ่งเดือนแรกเราผ่าตัด
ครับ
แล้วเขาสามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้เลยหกสิบปีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ได้บุคลากรที่มีคุณภาพมากๆรวมถึงครอบครัวเขาด้วย
ครับ
ที่เขาไม่ต้องมานั่งกังวลว่าลูกเขาจะหยุดหายใจเมื่อไหร่
ครับ
เขาจะต้องพาไปหาหมออีกเมื่อไหร่ถ้าเกิดเขาทั้งครอบครัวรวมถึงตัวเด็กเนี่ยเขาสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเราก็ได้ทรัพยากรบุคคลทั้งครอบครัวกลับมาสู่สังคมเลย
ใช่มันไม่ใช่แค่คนเดียวมันคือทั้งครอบครัวกับ
ใช่
well-being ของเขาจริงๆมูลนิธิมีประเด็นหนึ่งที่ผมเวลาได้คุยกันกับพี่ๆที่มูลนิธิเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ารักมากพี่จ๋าได้เล่าเมื่อสักครู่นี้คือ ไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องรักษาแต่บางทีเนี่ยเขาไม่มีเงินนั่งรถมารักษาด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ครับหรือเขาออกจากงานไม่ได้เขาจำเป็นต้องมีเพราะเขาหาเช้ากินค่ำ
ใช
เรื่องพวก่นี้เนี่ยมูลนิธิเข้าใจแล้วก็ช่วยดูแลอย่างประหยัด ครับดูแลอย่างประหยัดแต่ก็ทำให้เขาสามารถพาลูกมารักษาได้
ใช่ค่ะ
ครับ ครับก็ แต่ว่าจริงๆเคสซีเบียได้ไปฟังที่มูลนิธิมาบางเคสเนี่ยคือ เป็นหลักแสนก็มีแหละ
ใช่เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าต้องทานยาไปตลอดชีวิตก็เป็นอีกค่าใช้จ่ายหนึ่งเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็เคยไป ลองลงงานอะไรเงี้ยค่ะก็เคยไปดูที่โรงพยาบาล ก็เด็กเห็นเขาบอกว่าสองขวบค่ะแต่ว่าตัวเล็กมากอะไรเงี้ยค่ะก็เพิ่งได้มาผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็แบบโอ้ปกติเด็กสองขวบที่เราเห็นอ่ะก็คือตัวใหญ่มากแล้ววิ่งเล่นได้แล้วแต่นี้คือเขาก็ยังตัวเล็กตัวเหี่ยวๆอย่างที่บอกว่าหัวใจมันเป็นมันเป็นอวัยวะหลักในร่างกายใช่ไหมคะก็เลยก็หวังว่าน้องเขาก็จะ
ครับ ครับ ครับ
สุขภาพแข็งแรงโดยเร็วแล้วก็ด้วยตัวจ๋าเองเนี่ยต้องตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ถ้าเห็นในในในวิดีโอนะคะก็ตอนเด็กๆก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะลิ้นหัวใจไม่ปิดก็โชคดีตอนนั้นคุณแม่ก็ทำงานในมูลนิธิแล้วแล้วก็ได้ไปปรึกษาก็เลยก็ก็ต้องมีการระวังของจ๋ายังเป็นเคสที่ดูแลตัวเองได้
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็อันพอถัดมามันก็ปิดปกติมันก็เลยโอเคแต่ว่าช่วงนั้นก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออมัน
ใกล้ตัว
มันใกล้ตัวมากแล้วก็เราพอเราดูแลตัวเองเรารู้วิธีดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราปัจจุบันเราก็ไม่มีปัญหาด้านนี้แล้วเราก็
ครับ
เนี่ยค่ะมาร้องเพลงมาเต้นมาอะไรได้อย่างปกติจะเคยไปร้องเพลงในโรงพยาบาลที่ในในในวอร์ดที่เขาดูแลเด็กเด็กโรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คุณแม่เขาก็มาถามว่า หนูเคยเป็นโรคหัวใจจริงๆหรอ เราก็บอกเคยเป็นจริงๆค่ะแบบลิ้นหัวใจไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบแต่ถ้ารักษาหายแล้วจะสามารถร้องเพลงได้แบบนี้เลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช้ชีวิตได้แบบหนูเลยใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ค่ะแล้วเขาก็แบบขอบคุณมากที่ให้ความหวังเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า
ครับ อ๋อ
มันมันค่อนข้างโอ้โหประทับใจมากๆค่ะพอเรามาอยู่ในตรงนี้แล้วเราคุณ คุณพ่อคุณแม่เขา เขาเครียดนะคะเวลาลูกคนแค่แค่เป็นหวัดเป็นไข้อะค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ก็เครียดแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าลองคิดดูว่าหัวใจมันทำงานไม่ได้เด็กออกกำลังกายปกติก็ไม่ได้แค่เดินบางคนก็เหนื่อยแล้ว
ครับ เหนื่อยแล้วครับ
นั่งอยู่เฉยๆบางคนก็เหนื่อยแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้สักครู่ว่าบางคนต้องดูแม้กระทั่งว่าเวลานอนเขาหยุดหายใจหรือเปล่าอะค่ะ จิตใจของคุณพ่อคุณแม่เขาจะเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดเราสามารถให้ความหวังเขาได้ให้คุณภาพชีวิตทางครอบครัวเขาได้เนี่ยก็จะเป็นบุญกุศลกับทุกๆคนเลย
ครับ จริงๆแล้วที่นำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยคือจริงๆมีหลายหน่วยงานที่ทำการกุศลในความหลากหลาย แต่ว่ามูลนิธิเด็กโรคหัวใจเนี่ยทำเฉพาะทางในรูปแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ให้ท่านเห็นว่าคือตั้งใจทำให้ลงลึก แล้วก็ดูแลให้ครบถ้วน แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่มีปัญหากลุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามีความต้องการจริงๆในการที่จะต้องแก้ปัญหานี้ไปนะครับ
ใช่
แล้วก็ทางของภาครัฐก็ได้ช่วยแล้ว เราก็ไปเติมให้ความช่วยเหลือนั้นเร็วขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ค่ะ
พอทำเรื่องของการบริจาคก็จะมีหน่วยงานเอกชนจำนวนมาก บางทีไม่ได้มาแค่บริจาคคนสองคนก็มาบริจาคหลายๆคนนะครับ บางท่านบางโรงพยาบาลก็กรุณาช่วยเรื่องของค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
ครับบางโรงพยาบาลเองก็กรุณาในเรื่องของการ ให้เวลาแพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางหัวใจเด็ก
หรือแม้กระทั่งจัดเป็นอีเวนต์เลยก็มีในหลายๆโรงพยาบาลก็ต้องขอบพระคุณมากๆ
ครับ ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของมูลนิธิเด็กโรคหัวใจก็คือว่า เป็นมูลนิธิที่ทำงานด้านนี้มา สี่สิบ กว่าปี สี่สิบสาม ปี แล้วก็อยู่ในพระอุปถัมภ์ของ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ
พี่นางเธอ
เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มา สี่สิบ ปี
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้คอนเสิร์ตที่จะจัดจึงเป็นคอนเสิร์ตที่เกี่ยวข้องกับเลข สี่สิบ ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือ Four Decades of Love Charity Concert สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ สี่สิบ ปีด้านความรักนี่แหละเพราะเราก็มอบความรักให้กับเด็กๆค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะเป็นเพลงเรื่องราวความรักในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความรักหนุ่มสาวความรักระหว่างพ่อแม่ลูกความรักที่สุขสมหวังความรักที่ผิดหวังความรักตัวเองซึ่งจริงๆทุกคนต้องมีต้องรักตัวเองด้วย
ครับ อ๋อ ครับ แต่พอเห็นหน้าพี่จ๋าปั๊บใครที่เป็นแฟนเพลงพี่จ๋าจะรู้ว่าต้องมาแบบบรอดเวย์รอบนี้บรอดเวย์เหมือนเดิมไหมครับ
ก็ยังเป็นบรอดเวย์เหมือนเดิมค่ะด้วยความที่เราถนัดด้านนี้นะคะแล้วก็เพื่อนเพื่อนฝูงที่อยู่ในวงการที่เล่นละครเวทีมาด้วยกันก็จะถนัดด้านละครที่เป็นเพลงละครที่เป็น musical อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เจอ musical musical แต่ว่าไม่ได้มาจากเรื่องเดียว แปลว่าพี่จ๋ากำลังจะหยิบเพลง musical จากหลาย ๆ เรื่อง
มาจากสิบกว่าเรื่องเลยค่ะ
เปิดได้ไหมครับว่าเอาเป็นตัวอย่างก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
เพลงอะไรที่เราจะได้ฟังกันบ้างครับ
มาจากเรื่อง Moulin Rouge
ฮะอันนี้คุ้นเคยกันฮะ
ค่ะ มีจากทางดิสนีย์ Walt Disney ด้วยนะคะมีเรื่องเอ่อ Hercules
ครับ
uh, I Won't Say I'm in Love
ครับ
มีจาก Beauty and the Beast
ครับ
มี Lion King ค่ะ
อ๋อคุ้นเคยกันหลายเพลงแน่เลย
คุ้นเคยกันหลายๆเพลงแล้วก็มีเพลงที่เป็นนักร้องอมตะที่เขาเอามาทำเป็น musical เร็วๆนี้ก็คือ Cher ชื่อว่า The Cher Show ค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีละครเพลงชื่อว่า and Juliet นะคะเป็นเรื่องราว
ครับ
Romeo and Juliet แบบ twist ว่าถ้าโรมิโอกับจูเลียตแล้วไม่ไม่ตายล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
เพลงเรื่องนี้ก็จะพิเศษเขาจะเอาเพลงป๊อปนะคะยุค เก้าสิบ ที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยกลับมาทำเป็น musical
ครับ
ก็จะได้ยินเพลงป๊อปเก๋ๆที่เอามา arrange อยู่ในเรื่องราว Romeo and Juliet มีเรื่อง Beautiful The Carole King Musical ค่ะก็จะเป็น
ครับอันนี้คลาสสิก
ก็จะเป็นเพลงของ Carole King
ครับ
นะคะนักแต่งเพลงชื่อดังที่เอามาทำเป็นเรื่องราวชีวิตของเขา
ครับ
มีมีเรื่อง Pippin นะคะ
Mary Pippin
มี ไม่ไม่ใช่ค่ะเรื่อง Pippin เป็นเรื่องแบบเป็นแฟนตาซีนิดๆนะคะแล้วก็มี
Pippin ครับ ครับ Hairspray
Hairspray ค่ะ The Boy from Oz เป็นเพลงของ
ครับ
Peter Allen
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะก็จะได้ยินเพลงที่คุ้นเคยมากๆแน่ๆนะคะแต่ในบางเพลงอย่างเรื่องมันจะมีเรื่องจากเรื่อง Dracula นะคะ
ครับ
อาจจะคุ้นจะแบบไม่ค่อยคุ้นว่ามันเพลงมันเป็นยังไงแต่รับรองว่าเพลงทุกเพลงที่เลือกมาเพราะมากๆค่ะ
คอนเสิร์ตนี้เนี่ยใครที่ชอบเพลง musical อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องมีคำถามว่าควรไปไหมคือต้องไปเพราะรวมแต่มามาเล่าด้วยเรื่องราวใหม่คือเล่าด้วยเรื่องของความรักถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเราจะเน้นในในคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะเน้นด้วยเรื่องของความรักโดยเฉพาะ
แล้วก็จะมีคนบอกว่า อาจารย์เอกคุณจ๋าเนี่ย ไม่ชอบ musical ส่วนตัวชอบชอบฟังเพลงเฉยๆไปได้ไหมครับ
มาได้เลยค่ะ รับรองว่า อลังการนะคะ คือเพลงเพราะแน่ๆนะคะ แล้วก็นักร้องเนี่ยก็การันตีว่ามีคุณภาพนะคะก็อยู่ในวงการละครเวทีนะคะ
ครับ
แล้วก็มีนักร้องรับเชิญด้วย
ครับ
อีกห้าท่านเลยนะคะ
แย้มได้ไหมครับว่านอกจากพี่เจอพี่จ๋าแล้วเนี่ยเราจะเจอใครในคอนเสิร์ตนี้บ้างครับ
มีคุณบุญเกียรติโชควัฒนานะคะ
ครับ
มีคุณประกรณ์มาลากุลณอยุธยา
ครับ
มีคุณณรัฐไทยเหมือนประสิทธิเวชหรือว่าถ้าชื่อในวงการจะเรียกว่าคุณแป้งนะคะ
ครับ
ผู้ก่อการดี คุณแป้งก็เป็นผู้ที่ทำคอนเสิร์ตทำอะไรเพื่อเอาหาหาทุนให้มูลนิธิบ่อยครั้งนะคะ
ครับ
มีดรปนัดดาวงศ์ผู้ดีนะคะ พี่บุ๋มของเราองค์กรทำดีนะคะก็มาทำดีร่วมกับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจด้วย
อ๋อพี่บุ๋มครับ ครับ
แล้วก็สายนักร้องนะคะ คุณพี่ปานนะคะ ธนพรแวกประยูรศิษย์เก่า
ครับ ครุศาสตร์จุฬาครับ
จุฬาลงกรณ์ใช่ของเราก็มาร่วมด้วยเพราะพี่ปานเองก็นอกจากเป็นนักร้องป๊อปเฉยๆเนี่ยพี่ปานก็เล่นละครเวทีมาหลายเรื่องมากๆ
ครับ
ก็เลย ดึงพี่ปานพี่ปานขามาร่วมร้องกันหน่อยค่ะ
ได้คนชื่อดังจากหลากหลายวงการนะครับจริงๆผมเคยได้ซีดีคุณบุญเกียรติโชควัฒนามา
ใช่ค่ะ คุณเกียรติ
เพิ่งทราบว่าแกเป็นนักร้องที่ดีมากเลยครับ
ใช่คุณบุญเกียรติชอบร้องเพลงมากค่ะแล้วคุณบุญเกียรติก็จะชอบร้องเพลงที่เป็นบรอดเวย์เป็นเป็นเพลงที่มาจากหนังเป็น
ครับ
movie musical อะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมากๆแล้วก็นอกจาก
ครับ พี่ประกรณ์เองก็เห็นแต่ในด้านการเงิน
โหคุณประกรณ์นี่คืออยากร้องมากค่ะ
ครับ
ขอแบบเลยแล้วก็แบบว่าทุกคนต้องมาเตรียมตัวนะคะเพราะคุณประกรณ์เตรียมตัวมาสามเดือนแล้วนะคะ
ครับส่วนพี่ปานี่ no question asked นะครับ <laughs> ไพเราะแน่นอนอยู่แล้วพี่จ๋าเองก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนั้นเราจะเจอกับความหลากหลายที่ไพเราะมากแล้วก็เป็นวันที่เราจะอิ่มใจแล้วก็บัตรที่จะเข้ามาในงานไม่ใช่บัตรที่เข้ามาฟังเพลงแล้วอิ่มใจอย่างเดียวแต่มันเป็นบัตรที่จะกลายเป็นเงินบริจาคเข้าสู่มูลนิธิและไปช่วยน้องๆในเรื่องของโรคหัวใจนี่แหละครับ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
จองบัตรยังไงครับ
จองบัตรที่มูลนิธิเด็กโรคหัวใจค่ะโทร เจ็ดหนึ่งหก หกศูนย์เจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งนะคะแล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ แอท ซี ซี เอฟ ที สองห้าสองสี่ นะคะทักไปที่มูลนิธิเด็กโรคหัวใจได้เลยค่ะขายเองเลยค่ะ <laughs> คราวนี้เพราะว่ามีแค่หนึ่งรอบ
ครับ เอาปีนี้รอบเดียวเหรอครับ
ปีนี้รอบเดียวเลยค่ะ Exclusive เลย
โอ้
หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะรอบ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
M Theater เหมือน เดิม
M Theater เหมือนเดิมเพราะว่าก็ได้รับการสนับสนุนจาก M Theater มาตลอด
ครับ ไม่เติมรอบใช่ไหมครับ บอกไม่ได้ <laughs> ถ้าคนเยอะจริงๆอ่า
ณ ณตอนนี้ยังไม่เติมค่ะแต่ว่าถ้ามีผู้สนับสนุนโอ้โหจองบัตรมาถล่มทลายนักร้องเองก็สู้นะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าพร้อมเปิดรอบนะคะถ้าถ้าทุกคนร่วมใจกันมาร่วมทำบุญแล้วก็มาร่วมฟังเพลงด้วยกัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยรายการของเราก็จะคุยกันเรื่องของสัพเพเหระโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการบริหารจัดการนานๆจะมีโครงการพิเศษเข้ามาสักครั้งหนึ่งโครงการหนึ่งที่พอ ได้ติดต่อรับการติดต่อปั๊บเนี่ยบอกว่ามาเลยมาเลยก็คือโครงการนี้แหละครับ ก็ ขอใช้เวลาในรายการของเราได้คุยกับพี่จ๋าปีหนึ่งครั้งหนึ่งเพื่อเอาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ถือว่าเป็นสะพานบุญสำคัญในการที่จะช่วยดูแลน้องๆในเรื่องของโรคหัวใจเด็กนะครับก็
ขอบพระคุณมากค่ะ
บัตรมีราคาเท่าไหร่บ้างครับพี่จ๋าครับ
บัตรราคานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน บาทนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จองที่มูลนิธิเด็กโรคหัวใจค่ะ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงว่านอกจากนักร้องรับเชิญแล้วเนี่ย นักร้องที่เป็นแก๊งประจำของเราเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีศิษย์เก่าจุฬามากมายค่ะ ไปไปมาๆก็อ้าวจบจุฬา อ้าวจบจุฬานะคะ มีพี่จ้อนธานีพูลสุวรรณนะคะ
ครับ
พี่แม็กเทพธนาปาลกวงศ์ณอยุธยา มีน้องกายทรงศิลป์นะคะ มีน้องเน็ตการดาวิทยานุภาพยืนยงนี่ก็ศิษย์เก่าอักษร
ครับ
แล้วก็เป็นนางเอกมิวสิคัลมาหลายเรื่องนะคะ แล้วก็ใช่
มาหมดเลยนะครับวิทยาคนหนึ่งนะครับนิเทศอักษรนะครับ
นิเทศ เอ่อสถาปัตย์ค่ะส่วนจ๋าจบนิติศาสตร์นะคะ
ครับ ครับ
<laughs> นิติศาสตร์เอ่อเอกร้องเพลง
อ๋อเหมือนเหมือนที่คณะผมมีพาณิชยศาสตร์และการบันเทิง
<laughs> เอ๊ะ ใช่ค่ะ เอ๊ะ เพื่อนผู้ฟังอาจจะแบบ เอ๊ะ นิติศาสตร์เดี๋ยวนี้เขามีเอกนี้แล้วเหรอ
ครับ
ตั้งขึ้นเองค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆนิติศาสตร์เยอะมากเลยนะคะ
ร้องเพลงเพราะหลายคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเคยไปก่อนช่วงโควิดเนี่ยก็ไปอัดอัดเอ่อเหมือนไปรวมตัวอัดเพลงคณะใหม่กัน
ครับ อ่า
แล้วก็อ้าว โอ้โหมีเป็นสิบสิบกว่าคนเลยอะค่ะที่อยู่ในวงการบันเทิงร้องเพลงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ก็ วันนั้นจะได้รวมดาวทั้งฝั่งของจุฬาเองทั้งคนที่อยู่ในวงการเองทั้งคนที่อยู่ในวงการเพลงและวงการอื่นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็บนเวทีคงสนุกสนานกันน่าดูตอนนี้ซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ซ้อมกันเข้มข้นมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยอีกไม่กี่วันเราจะเริ่มซ้อมกับวงดนตรีแล้วนะคะแล้วก็ท่าเต้นต่างๆก็ซ้อมกันแล้ว
ครับ
มีทั้งร้องนะคะ ทั้งเต้นกันเองด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดคอสตูมให้ตรงตามเรื่องราวเหมือนเราไปดูซีนนั้นๆจากละครเวทีเรื่องนั้นๆเลยค่ะ
คิดว่าทุกคนทำเต็มที่เพราะว่าเป็นปีพิเศษและสำคัญของมูลนิธินะครับสี่สิบ
ใช่ค่ะ
ปีภายใต้พระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครับ
ใช่ค่ะ
พี่จ๋าครับ ผมคิดว่าบัตรมันต้องเต็มเร็วแน่เลย
<laughs> สาธุค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องรีบบอกเบอร์โทรอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ไลน์อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ เอ่อมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะคะ เจ็ดหนึ่งหก หกศูนย์เจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไลน์ at ซี ซี เอฟ ที สองห้าสองสี่ ค่ะ รีบจองเลยนะคะ
ซี ซี เอฟ ที นะครับสองห้าสองสี่ก็คือปีเกิด ของมูลนิธินั่นเอง
ใช่ค่ะปีก่อตั้งเลยค่ะ
ครับ ก็วันนี้เราได้คุยเรื่องราวเรื่องราวสำคัญคือเรื่องราวที่ทำให้เราอิ่มใจในการที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปให้กับน้องๆที่มีปัญหาโรคหัวใจนะครับท่านฟังรายการวันนี้ท่านซื้อบัตรก็ได้หากว่าวันนั้นไม่ว่างจริงๆรอฟังนิดนึงอาจจะมีคอนเสิร์ตรอบเพิ่มก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ว่างจริงๆแต่อยากไปเหลือเกินแต่อยากทำบุญไม่ต้องไปแต่ก็ทำบุญได้ที่มูลนิธิแต่ว่า
<laughs> ได้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์นั้นได้เลย
ตามเบอร์นั้นเลยนะครับแล้วถ้าสมมุติว่า วันนี้ยังไม่ได้พร้อมจะบริจาคท่านแชร์ก่อน แชร์คลิปที่ท่านฟังอยู่นี้นะครับหรือแชร์เรื่องราวเหล่านี้ถ้าท่านฟังวิทยุอยู่ให้กับผู้ฟังนะครับแล้วก็เพื่อนๆของท่านเพื่อจะได้สนับสนุนเรื่องราวดีๆอย่างนี้ไปด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ
พี่จ๋าอยากปิดรายการด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้องๆโรคหัวใจอีกครั้งหนึ่งให้พี่จ๋าได้พูดคุยว่าเด็กๆที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือมากแค่ไหนครับ
ค่ะก็เด็กๆที่เป็นโรคหัวใจนะคะหัวใจเป็นสิ่งสำคัญในร่างกายเรานะคะถ้าหัวใจเขาแข็งแรงร่างกายเขาก็จะแข็งแรงค่ะอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะช่วยช่วยเหลือเด็กๆนะคะให้เขามีสุขภาพแข็งแรงที่เรามีทรัพยากรบุคคลมาช่วยพัฒนาประเทศชาติเราได้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ช่วยเหลือทั้งครอบครัวเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกันทั้งครอบครัวเลย นอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมของทางมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะคะสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ ดรเด็ก ดอท คอม ได้นะคะหรือ search มูลนิธิเด็กโรคหัวใจใน Search Engine ได้นะคะก็จะมีข้อมูลในในเว็บดรเด็กเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่มาการรักษาการไปออกหน่วยต่างๆของมูลนิธินะคะท่านที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆก็จะมีการมูลนิธิจะมีการออกหน่วยไปตรวจคัดกรองนะคะที่เป็นโรคหัวใจก็สามารถติดตามข่าวได้ในของดรเด็กด้วยนะคะก็ช่วยมาช่วยเหลือเด็กๆกันเยอะๆนะคะ
ครับ ผมคิดในเชิงของผู้บริหารธุรกิจว่าจริงๆถ้าท่านเป็นผู้บริโภคทั่วไปท่านก็ซื้อบัตรใบเดียวสองใบแล้วก็ให้ครอบครัวท่านก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นองค์กรธุรกิจแล้วอยากจะทำดีท่านซื้อเป็นชุดใหญ่ให้กับชาวพนักงานของท่านหรือจะมาเหมารอบอีกสักรอบสองรอบก็คงไม่ว่ากันนะครับ
ไม่ติดเลยค่ะยินดีมากๆค่ะแล้วก็ทางมูลนิธิสามารถออกใบเสร็จ
ครับ
ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นในนามบุคคลหรือในนามองค์กรก็สามารถทำได้ค่ะ
ทำบุญกับเรื่องของหัวใจ จิตใจจะได้
แข็งแรง
ฟูนะครับแล้วก็ทำบุญกับหัวใจของเด็กก็จะได้เติบโตอย่างแข็งแรงนะครับก็หวังว่าวันนี้นำเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านกันนะครับนำพี่จ๋าครับคุณสุดาพิมพ์โพธิภักดิ์นะครับมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับหวังว่าปีหน้าหรือเรื่องราวอื่นๆเราอาจจะได้คุยกันอีกอยู่บ่อยๆนะครับพี่จ๋าครับ
ใช่ค่ะ ยินดีมากค่ะ
ครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับ Innovative Wisdom นะครับสรรสาระความรู้จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มูลนิธิเด็กโรคหัวใจ presents Four Decades of Love Charity Concert สองพันยี่สิบสี่ พบกับบทเพลงที่จะถ่ายทอดความรักหลากหลายรูปแบบหลากหลายรสชาติจากมิวสิคลหลากหลายเรื่องราวนำโดยสุดาพิมพ์โพธิภักดิ์และนักร้องอีกมากมายพร้อมด้วยโชว์จากแขกรับเชิญสุดพิเศษคุณบุญเกียรติโชควัฒนาคุณปกรณ์มาลากุลณอยุธยาคุณณรัฐไทยเหมือนประสิทธิเวชดรปนัดดาวงศ์ผู้ดีและคุณธนาพรแวกประยูร วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงละคร เอ็ม Theater บัตรราคา สามพัน สองพันห้าร้อย สองพัน และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จองบัตรได้ที่มูลนิธิเด็กโรคหัวใจ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ถึง หนึ่ง Line at C C F T สองห้าสองสี่ แล้วพบกันนะคะ